ไตรมาสสุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญครับของธุรกิจประกันชีวิตสำหรับบริษัทฟิลลิปประกันชีวิต เราพยายามจะมุ่งเน้นส่งมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับลูกค้า แล้วก็จะสร้างผลงานเบี้ยให้ได้เกิดขึ้นมากที่สุด เราพยายามที่จะสร้างตัวแทนใหม่ แล้วก็เปิดรับโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะสามารถทำได้สำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ปีหน้าถือว่าเป็นปีที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งครับของบริษัทฟิลลิปประกันชีวิต เนื่องจากเราจะครบรอบ สิบสอง ปีในการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย นโยบายและเป้าหมายสำคัญของบริษัทฟิลลิปประกันชีวิต เราจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างตัวแทนใหม่ เพื่อกลับมาสร้างยอดผลิตภัณฑ์เบี้ยใหม่ให้ได้ตามเป้าหมาย อีกหนึ่งนโยบายสำคัญคือการมุ่งเน้นเพิ่มพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นทางธนาคาร ทางสินเชื่อ และบริษัทการเงินต่างๆ ส่วนการดูแลลูกค้าเราพยายามจะผลักดันทั้งเรื่องของการพัฒนาในด้านเทคโนโลยี ในการตอบสนองความต้องการของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการเคลม หรือการให้บริการผ่านทาง call center ซี อาร์ ซี ของเรา สาขาต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยของเรา เรามีการที่จะปรับโฉมใหม่ทั้งหมดทั่วประเทศไทย ซึ่งให้เป็นรูปแบบเดียวกัน ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าพนักงานและตัวแทนประกันชีวิตของเราไปสู่มิติใหม่ ซึ่งจะเกิดขึ้นในปี สองห้าหกแปด เรามีนโยบายที่สำคัญครับ ในการที่จะเป็นพันธมิตรในระยะยาวไม่ใช่ระยะสั้น เราพร้อมที่จะสร้างความสำเร็จไปด้วยกัน เรามีเรามีกลยุทธ์ครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ผลประโยชน์การตอบแทนในระยะยาว การสร้างความสัมพันธ์ การสร้างธุรกิจร่วมกัน ไม่ใช่เพียงแต่การขายสินค้า แต่เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกัน ซึ่งเราจะเน้นกลยุทธ์ที่เรียกว่า Win-Win Together ก็คือผู้ค้าสำเร็จ ตัวแทนสำเร็จ บริษัทก็สำเร็จ ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์สำคัญครับ ที่ทางท่านประธานลิมฮัวมิน ให้เป็นนโยบายมาในการดำเนินธุรกิจสำหรับบริษัทฟิลลิปประกันชีวิตในประเทศไทยครับ
การที่ผมตัดสินใจมาที่ที่สำคัญที่สุดก็คือทิศทางและแนวทางการทำงาน แล้วก็ความมั่นคงของบริษัท รวมถึงโครงสร้างผลประโยชน์ตัวแทนที่สำคัญมากนะครับ สินค้านะครับ ระบบการทำงาน แล้วก็ระบบ support หลังบ้าน ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมให้ความสำคัญนะครับ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมา ส่งงานส่ง Underwriter นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดูเป็นมืออาชีพ เครื่องมือในการทำงานระบบ iFrame นะครับ รวมถึงการจ่ายผลประโยชน์ต่างๆ นานาที่ผมรู้สึกว่า เป็นไปตามที่บริษัทได้คุยกับเราไว้นะครับ นั่นส่งผลทำให้รู้สึกว่าบริษัทนี้มีความเสถียรภาพและมั่นคง และที่สำคัญก็คือว่าทีมงาน support ทุกๆคน น้องๆทุกคน ให้ความใส่ใจ เปรียบเสมือนเราเป็นครอบครัว
ที่ผมตัดสินใจมาร่วมงานกับบริษัทประกันฟิลลิปเพราะว่ามีแบบประกันที่หลากหลาย แบบประกันเนี่ยเยอะมากนะครับ มีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตแบบมีเงินคืน ระหว่างสัญญา แบบประกันบำนาญ แบบประกันออมระยะสั้น ซึ่งทุกอย่างตอบโจทย์กับลูกค้า ทุกกลุ่มทางด้านระบบหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นระบบ iFrame ตัวแทนสามารถที่จะเข้าไปดู แล้วก็เช็ครายละเอียด การเช็คแบบประกันได้ในระบบ iFrame เลย เป็นระบบที่ใช้งานง่ายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น training เราสามารถที่จะลงทะเบียนเรียนคอร์ส แล้วก็มีคอร์สที่จะสอนเราสอนตัวแทนให้ได้ประสบความสำเร็จได้ ระบบการชำระเบี้ยประกันก็ง่ายดายมาก เมื่อ เราทำเสร็จปุ๊บก็สามารถสแกนแล้วก็ใช้งานได้เลย ลูกค้าก็ได้รับความคุ้มครองเลย